วันนี้เนี่ยพี่เอ๋จะมาแจกสูตรวิธีการคำนวณเงินเดือนที่คาดหวังสำหรับการสมัครงานใหม่กันค่ะ
ก่อนอื่นเลยนะคะ คุณจะต้องเอาฐานเงินเดือนของตัวเองเนี่ยตั้งขึ้นมาก่อนค่ะ ในตัวอย่างนะ พี่เอ๋ยกตัวฐานเงินเดือนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท เอาสูตรนี้ไปใช้ได้เลยนะ ใส่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทเข้าไปเลยค่ะ สมมุตินะคะว่าคุณเนี่ยในแต่ละปีนะ คุณจะได้เงินโบนัสเนี่ยอยู่ที่ สอง เดือน เพราะฉะนั้นนะ บรรทัดต่อมาให้เอา หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทเนี่ยคูณ สิบสี่ คูณ สิบสี่ มาจากไหน ใน หนึ่ง ปีมี สิบสอง เดือน แต่ว่าเอาโบนัสมาคำนวณด้วยก็เลยกลายเป็นคูณ สิบสี่ สิบสอง บวก สอง กลายเป็น สิบสี่ เนาะ หนึ่งหมื่นแปดพัน คูณ สิบสี่ จะได้ออกมาที่ สองแสนห้าหมื่นสองพัน บาท หลังจากนั้นค่ะ ลองเอาค่าใช้จ่ายอื่นๆมาคิดคำนวณดูซิ เราได้อะไรอื่นนะคะ อันนี้ยกตัวอย่างนะคะ ห้าหมื่น บาท อันนี้มาจากอะไร สมมุติว่าเราทำงานมา สาม ปีนะคะ ปีแรกเนี่ยอาจจะได้ได้เอียโบนัสพิเศษ หนึ่งหมื่น ปีที่สองเนี่ยอาจจะทำโปรเจกต์อะไรบางอย่างได้เพิ่มมาอีก สองหมื่น ปีที่สามเนี่ยอาจจะทำอะไรเพิ่มเติมนะคะ ได้มาอีก สองหมื่น นะคะ รวมกันตรงนี้มันกลายเป็น ห้าหมื่น แล้วให้เอา ห้าหมื่น เนี่ยหารสาม สามมาจากอะไรจำนวนปีที่เราทำงานมานะคะ ได้ออกมาที่ หนึ่งหกหกหกเจ็ด แล้วให้เอา สองแสนห้าหมื่นสองพัน นะคะ จากตัวด้านบนนะ บวกกับ หนึ่งหกหกเจ็ด นะคะ รวมกันกลายเป็น สองหกแปดหกหกเจ็ด แล้วมาหารด้วย สิบสอง ก็จะได้ตัวเลขเงินเดือนที่คาดหวังขั้นต่ำก็อยู่ที่ สองหมื่นสองพันสามร้อยแปดสิบแปด ซึ่งตัวเลขนี้นะคะก็จะเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณบวกไปประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นิดๆ จากฐานเงินเดือนเก่า มันก็จะเป็นเรทเงินเดือนมาตรฐานที่ปกติแล้วคนเขาเรียกกัน แต่ว่าหลายคนเนี่ยมักจะถามนะคะว่าเราจะต้องคำนวณยังไง นี่แหละค่ะ ลองเอาสูตรนี้ไปใช้กันดูนะคะ จะได้มีที่มาที่ไป แล้วก็จะได้แจ้ง เอช อาร์ ได้ว่าทำไมถึงจะต้องเป็นตัวเลขนี้ค่ะ